นุษนิ้วนมัสกันพระแก้วมิ่งอันสุวรรณสีวิสุสงาบารมีพระสุดสิริสุมังโค ประชาชนได้เลือล่องพระมิ่งเมืองโพราต่างแส้ซ้อมป้องป่าประกาศไปทั่วราชธานีพาคุมขันค้อมมาพร้อมกันวันนี้ว่าสูพะลึกว่าราติถีสักการะที่องค์หลวงพ่อทองก็ขาเถิน ดดเหมือนเสียงคาริกาให้เกลกองโลกปลาของควงคาวาวรว่าสุงทรปปรณ์ก้มกรากราบมโนไม่ขับปุปราี่วันทาขาพักราบ สักราอง์หลวง่อทองแห่งเมืองราชสีมาผูกเปียมด้วยอภิญยาบอเสื่อมสิ้นสิ้นละไม้สิ้นละไม่อายุยาวนานผนก่าวผ่านตั้งร้อยปีคอยโอเบือปราณีประชาชีก็อยู่เย็นเป็นร่มโพธิทองเรื่องรองดินสระงานทีสุดที่ทำบ่อ,ยอนยานดิสุที่สัสนใบ,บุญ ย้อนใบนบุญผักวัวมตึงัำกังบวบีสิเศษ์ย่างโสละน้ำดุดดังดวงแก้วรัตนามังค งวมาอ่อนเอ็นไวยอ่อนอ็นไวยเหดทิ้งสีน่วยน้วยถ้วย,วย,วย,วยกายนคอ,อนรแนนดนเลยมาอนแดนเลยมาอนแดนให้ลืนน่นแทนถ้วยไทยดึงป่าไฟบนรับลื่นไทยแผน,นป่าไฟบนมาวนเลาเวียนวนวายเวียนวนวายถวายตามบูชาขุ้มไายแดงน้อย